กุหลาบต้นนี้ชื่อเพราะดีสุดสวยแชลม เขาเรียกกันว่าแก้มแหม่ม ปลูกเอาไว้หลังบ้าน อุตส่าห์ถนอมไม่อยากเด็ดดอม ปล่อยให้อยู่นาน ตั้งแต่ดอกตูมแล้วบาน สวยสะครานชื่นใจ เฝ้าใกล้ให้น้ำ คอยลูบคลำเก็บนอนจนเกลี้ยง น้ำคมก็ต้องยอมเสี่ยง เมื่อจะเลี้ยงรักใคร ออกดอกนวลสวยสีเหมือนแก้มสาวน่าจูบละลาย แก้มแหม่มบนต้นหวงไว้ หวังให้โรยไปกับตาตัวเอง เหมือนดังโดนมีดกรีดถูกดวงใจ แก้มแหม่มถูกเด็ดเอาไป มันน่าน้อยใจเพราะมือนักเลง ปลูกเอาไว้ยังไม่ยอมชม ซ้ำถูกข่มเหง ต้องคนไกลๆนี้เอง ที่ข่มเหงน้ำใจของเรา อกข้าแห้งแล้ง แทบสิ้นแรงเมื่อเห็นเพียงต้น เห็นรอยมีดใจยิ่งหม่น บวกความแค้นแสนเศร้า ใครอยู่ที่ไหน มาเด็ดดอกไม้ชื่อแก้มแหม่มเรา ต้นอื่นก็ไม่อยากเอา เหมือนแกล้งตัวเราให้ตรมตรอมใจ อกข้าแห้งแล้ง แทบสิ้นแรงเมื่อเห็นเพียงต้น เห็นรอยมีดใจยิ่งหม่น บวกความแค้นแสนเศร้า ใครอยู่ที่ไหน มาเด็ดดอกไม้ชื่อแก้มแหม่มเรา ต้นอื่นก็ไม่อยากเอา เหมือนแกล้งตัวเราให้ตรมตรอมใจ